เรื่องสั้น จบในตอน เรื่องเสียงครวญจากเถียงนา แต่งเรื่องและให้เสียงโดยอนัตตา มันเป็นเรื่องที่มีคนในหมู่บ้านที่อยู่ไกลปืนเที่ยงต่างร่ำลือกันไปต่างๆนานาหนาหูว่าตอนพลบค่ำจะมีเสียงของผู้หญิงร้องดังออกมาจากที่ไกลๆ แต่กลับไม่มีใครรู้ว่าต้นเสียงนั้นมันมาจากตรงไหน เพราะในเมื่อสมัยก่อนนั้นไม่มีไฟฟ้า หากจะออกไปดูก็ต้องกลับไม่ทันมืด แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครจะไม่เคยออกไปดู แต่เมื่อไปถึงมันกลับไม่มีอะไรในบริเวณนั้นเลย จนชาวบ้านต่างร่ำลือกันไป ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเถียงนาต่างประชุมกันในตอนกลางวัน ประกอบไปด้วยนางชา นางอ้อน นางฉิม นายต้อย นายชด นายอุ่น ทั้ง6คนตกลงกันไว้แล้วว่า หากเย็นวันนั้นนั่นเอง จะถือตะเกียงออกไปตามดูว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่ เมื่อถึงเวลาเย็นย่ำทั้ง6คนก็ออกเดินทาง เมื่อคนครบจำนวน แต่พอไปถึงตรงที่ที่ควรจะมีเสียงกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีแม้แต่เสียงที่เคยได้ยิน ทุกคนจึงได้แต่งุนงงแล้วกลับไปบ้านเพื่อพักผ่อนกันตามปกติ จนกระทั่งอีก2วันต่อมา กลับมีเสียงดังลอดแว่วออกมาให้ได้ยินอีกครั้งหนึ่งแล้ว นางชาออกมาพูดในวันต่อมา เพราะตอนที่เกิดเสียงนั้นเป็นเวลามืด จึงไม่กล้าออกไปดูทุกคนก็เห็นด้วย แต่ไม่มีใครรู้ดอกว่าเจ้าบาสลูกชายของนายชด ได้ยินดังนั้นจึงมาสะกิดพ่อแล้วบอกว่า เมื่อคืนที่ผ่านมานั้น ตนเองได้หนีออกไปจากห้องนอน และไม่ยอมให้พ่อรู้เพราะออกไปหาสาว พ่อมาเงกลูกทันทีที่ลูกบอก เอ็งนี่มันเสียวนัก หรือว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของเจ้าบาสที่พาสาวไปมีอะไรกันที่เถียงนา โธ่ พ่อฟังผมก่อนสิ ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไงเล่า น้องน้ำเขาขี้อายจะตาย อ้าว เฮ้ย ไอ้ลูกเวร นี่ถ้าอีน้ำมันไม่ขี้อายแกคงจะ โธ่ พ่อฟังผมให้จบก่อนสิ พูดจบก็รีบมองซ้ายมองขวา ไม่เห็นว่ามีใครจึงบอกกับพ่อทันที เมื่อตอนที่ผมพาน้ำไปพอดรักกันนะ ผมกับน้องน้ำนั่งอยู่ใต้ต้นยางนา พอดีเห็น ไอ้บาสมองดูให้แน่ใจอีกครั้งว่าไม่มีใครอยู่แล้ว จึงบอกกับพ่อทันที เพราะมันเองก็ตกใจด้วยเช่นกัน ที่ได้เห็นภาพนั้นมันยังติดตา อะไรวะ แกเห็นอะไร รีบๆเล่ามาสิวะ พ่อ ฉันเห็นลุงต้อยกำลังขี่ป้าอ้อนนะสิพ่อ ไอ้ที่ป้าแกร้องดังๆน่ะ มันไม่มีอะไรหรอก ก็มันเจอของใหญ่เข้าไป ก็เลยร้องเสียงหลงเลยนะสิ ไอ้บาสทำท่าขนลุกขนพอง ของเขาใหญ่จริงๆนะพ่อ ตาชดส่งเสียงอืออในลำคอ มีหน้าล่ะ เวลาไปดูถึงได้ไม่เจอที่ไหนได้สองคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มของพวกตน อย่าเที่ยวพูดไปไอ้บาสมันน่าอายจริงๆ สั่งลูกไปแล้วไม่ให้บอกใครแท้ๆ แต่2 วันต่อมาเมื่อมีเสียงครวญจากเถียงนาก็จะมีเงาหัวของผู้ใหญ่อีก4 คนคอยจ้องมองอยู่ข้างๆต้นยางนานั่นเอง และมันก็เป็นเสียงโจษจันกันว่าของของลุงต้อยมันคุณภาพคับแก้วอย่างที่เจ้าบาสมันบอกเอาไว้จริงๆด้วย จบแล้วนะคะ เสียงครวญจากเถียงนา ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ